เข้าสู่ปลายฤดูใบไม้ร่วงต้นไม้ตามทางเดินใบจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ความงดงามทางธรรมชาติเหล่านี้ล้วนอยู่ในวนอุทยานแห่งชาติไท่ผิงซานเมืองอีหลัน ใบเมเปิลในสวนจะร่วงหล่นลงมาก่อนสิ้นเดือนตุลาคม สีสันที่ประดับประดาบนภูเขาโดยเฉพาะตอนที่มีหมอก สวยงามเหมือนภาพในบทกวี ความงดงามของใบเมเปิลสีแดงบนภูเขาไท่ผิงซานทำให้ประชาชนที่ไปเที่ยวชมความงดงาม รู้สึกเหมือนเดินอยู่ในอุโมงค์สีแดงของต้นเมเปิลสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อย จนต้องหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพช่วงเวลาที่สวยงามเช่นนี้ กองป่าไม้อำเภอหลัวตงเมืองอีหลันกล่าวว่า ช่วงที่อากาศดีใบเมเปิลสีม่วงบนไท่ผิงซานจะกลายเป็นสีแดงสด นอกจากที่ไท่ผิงซานแล้ว ในระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม จะมีจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีอีกหลายแห่ง อาทิภาคเหนือที่วัดก้งเป่ย เขตซี่จือนครนิวไทเป และหมู่บ้านควาลังสมากัส เมืองซินจู ภาคกลางที่อูหลิงฟาร์ม กับฝูโซ่ซันฟาร์มนครไถจง และวนอุทยานแห่งชาติอาวันตาเมืองหนันโถ ส่วนภาคใต้ ซึ่งใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีประมาณเดือนธันวาคม สามารถชมได้ที่วนอุทยานแห่งชาติภูเขาอาลีซัน มณพรชัยวุฒิทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน